โอ้คียาที่นี่เหรอที่นายบอกว่าเงินดงเงินเฮ้ยตื่นเฮ้ยเดี๋ยวตกน้ำฉันถามว่าที่นี่เหรอที่นายบอกว่าเงินดงเงินดีเพื่อแบบแค่เราเลี้ยงหมาเราก็ได้เงินแบบโหพันวันละ1,000เลยนะ
อ่า โอเค ใช่ใช่ใช่หมาที่นี่มันไม่รู้ทำไมเขาถึงให้วันขนาดนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋อคงกันมาแล้วสินะครับคุณแซมมี่กับคุณเคียะที่ติดต่อไป
ใช่ครับผมสวัสดีครับ
ครับ
อ๋อนั่นแหละครับผมการที่ผมบอกไปก็คร่าวๆประมาณนั้นเลยนะไม่มีอะไรมากแค่เลี้ยงเจ้าตัวนี้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ
อืม
แล้วทำไมผมขอถามนิดนึงได้ไหมครับ
ได้เลย
พอดีผมแค่สงสัยว่าทำไมงานมันถึงแบบไม่มีอะไรมากแค่เลี้ยงหมาตัวหนึ่งหมานี่มันคือเป็นหมาอะไรเหรอครับ
โอ้มันเป็นหมาสุดพิเศษอะนะของเจ้าของเมืองนี้นั่นเองเขาฝากผมมาดูแลแต่ผมว่ามันจะไม่ว่างยังไงล่ะ
อ๋อแล้วทำไมคนในหมู่บ้านไม่จ้างคนในหมู่บ้านล่ะครับผมว่าน่าจะมีคนนะ
อืม ใช่ ใช่
โอ้ตอนนี้คุณในหมู่บ้านยังไม่มีนะเพราะว่าเป็นหมู่บ้านเปิดใหม่นะส่วนเจ้าของก็น่าเข้าไปทำงานต่างประเทศนะเขาเลยให้ผมดูแลแต่ผมไม่ว่างจริงๆเพราะว่าลูกเมียผมมาป่วยพอดีเป็นโควิด
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับงั้นก็
ตลาดมีตลาดเลยนะ
มีตรงมีตลาดแบบของเต็มอยู่เลยนะครับเนี่ยไม่มีคนจริงๆเหรอ
ยังไม่มีนะพอดีหมู่บ้านนี้เป็นหมู่บ้านแบบสุจริตนะผมกำลังคัดคนเข้าหมู่บ้านยังไงล่ะ
อ๋อเขาว่าอย่างนั้นนั่นเอง
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้ว1,000วันละพันนี้ให้จ้างกี่วันนะครับเนี่ย
ก็เรื่อยๆนะครับเป็นเดือนก็ได้นะ
วันละพันเดือนเดือนก็30,000เลยนะเพื่อน
สามเงินเดือน30,000 มากกว่าค่าเฉลี่ยเงินเดือนอีก
เออ อ๋ออันนี้คือคนละ500ใช่ไหมครับต่อวัน
อ๋อไม่ครับคนละพันเลย
คนละพันเลย
คนละ30,000 ทั้งสองคน60,000เลยดิ
โอเคครับ แล้วหมาตัวนี้มันกินอะไรพิเศษไหมครับผม
ใช่
อ๋อไม่กินเนื้อนะครับเอาไปเลยครับผมแล้วก็สมุดด้วยนะเล่มหนึ่ง
แต่นี่มันเนื้อดิบนะครับเนี่ย
โอ้ปกติครับปกติงั้นพามันไป
เนื้อดิบนะ
ในวันนี้เลยเดี๋ยวผมจะไปแล้วผมต้องไปก่อน
อ๋อโอเคครับเดี๋ยวเขารีบๆนะ
อันนี้มานี่มานี่จะมานี่มานี่จะหมา
มาเร็วๆ
ไอตัวนี้มันชื่ออะไรเหรอครับ
โอ้มันชื่อว่าหมาวันหรือว่า DogDay นั่นเองครับ
DogDay มานี่ DogDay มานี่ DogDay หมาวันทำไมต้องชื่อหมาวัน
เร็วๆ
มานี่มานี่เดี๋ยวพาไปเดินเที่ยวไป
นั่น ว่าแต่บ้านพักเราบ้านไหนอะ
ยังไม่รู้เลยอ่ะหรือพักบ้านไหนก็ได้แล้วแต่
เขาเขียนไว้ว่าสามารถพักได้ทุกหลังเลยนะเพราะว่ามันยังไม่มีใครอยู่
อ๋อเหรอที่นายเขียนน่ะเหรอ
เออเนี่ยเอ้ยแต่ตลาดมันดูเก่ามากเลยนะดูดิ
ก็จริงก็จริง ใช่มันดูเก่าแล้วดูดิมีลาด้วยเนี่ย
อะไรเนี่ย
มันมีโอ้โหไม่มีคนอยู่จริงๆเหรอ
เก่าคงเหงามากเลยสินะ DogDay
อย่าเหงานะ DogDay นะหมาส้มเอ้ยตาที่เจ้านี่ดูแปลกนะมีสองสีมีส้มกับส้มเข้ม
ครับ Official
DogDay ฉันไม่รู้จะบ้านหลังไหนดีอะบ้านใหญ่ฉันก็เกรงใจเขาอ่ะงั้นเอาบ้านนี้แล้วกันบ้านหลังเล็กๆเนี่ย
อืม เออลังเล็กๆชิวๆกินก่อนกินก่อน
อันนี้นี่ เอาไปกินเลยกินเลยกินเลยฉันให้ กินเลยกินเลยหมูกินเร็วไม่ต้องกินเร็วขนาดนั้นโอ้โหเดี๋ยวมีตั้งหลายชิ้นน่ะ
ค่อยๆกินค่อยๆกิน
เข้ามาเข้ามาเข้ามาบ้านนี้มานี่เข้ามาเข้ามาโอ้ยนายนี่คงเหงาหน้าดูเลยนะ โอ้ย DogDay เอ้ยแต่คนไม่มีเลยในบ้านไปไหนหมดก็ไม่รู้เนี่ยแค่หาฟงมาไฟมาปักหน่อยไปที่นี่เหมือนเขาไม่ค่อยเขายังไม่มีไฟใช้กันมั้งเนี่ยไฟไม่มีด้วย
แต่ เขายังไม่ได้ติดตั้งระบบ
อ่านหนังสือก่อนดีกว่าโอ้มันเป็นกฎเขียให้ทำตาม
ไฟมั้ง
กฎข้อที่1ที่หมู่บ้านนี้มีหมาที่เรานำมาเลี้ยงไว้หมาตัวนี้ชื่อว่า DogDay เป็นหมาที่นิสัยดีเชื่อฟังไม่ต้องห่วงว่ามันจะกัดพวกนายแต่อย่าได้ดุมันเป็นเด็ดขาดมันจะน้อยใจ
ใครไม่ดูเออใช่
เราห้ามด่ามันนะใครจะดูหมาน่ารักน่ารักขนาดนี้เนาะ
เออ นายขอมือ
ขอมือยัง
ให้ไม่เป็นยังไม่
ไม่เป็นยัง
ได้สอนยังไม่สอน
ฝึก เดินเป็นวงกลมแบบวงกลมอย่างเงี้ย
วงกลมวงกลมแต่เดินดูเดิน
อย่างเงี้ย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 เดินเงี้ยอย่างเงี้ย
นิ่งอย่างนี้
ทำตาม
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยทำแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแต่ว่ามันฉลาดจัด
เฮ้ยเอ้ยเผาต้องมันเก่งเราต้องให้รางวัลไม่มีเนื้อ
โอ้ย เราต้องไปหาเนื้อให้เขาด้วยเนาะอ่านกฎข้อต่อไปก่อนเราห้ามดูมานะจำไว้นะกฎข้อนี้เขาบอก
อ่ะ ได้เราจะไม่ดุ
กฎข้อที่2เจ้า DogDay จะชวนพวกคุณเล่นในเวลาช่วงตี 1ถึงตี 2กว่าๆอาจจะเป็นเวลาผิดแปลกหน่อยแต่ช่วยเล่นกับมันหน่อยครับเพราะว่ามันจะได้ไม่รบกวนคุณอีกแสดงว่าเจ้าหมาเนี่ยเจ้าของเก่าน่าจะเป็นคนช่วงชอบนอนกลางวันแน่เลยนอนแบบตี 1ตี 2ตี 3ยังไม่นอนใช้ชีวิตปกติแล้วนอนประมาณเที่ยงวันแล้วก็ตื่นทีมาเที่ยงคืนอะไรอย่างงี้เนาะ
อืม อืมฮึ มันเลยติดนิสัยมันเลยมันต้องเล่นตอนดึก
ใช่เป็นคนใช้ชีวิตกลางคืนอะไรอย่างเงี้ย
แล้วตอนนี้ก็ยังไม่ถึงเวลานี่เราก็ไปพักก่อนก็ได้มั้ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้เดี๋ยวฉันไปหาอะไรมากินหน่อยแล้วนะ
โอเคโอเคโอเค
มันกินผลไม้ไหมหรือว่ากินแต่เนื้อหมาปกติอะ
เออมันดมเนื้อเหรอเนี่ยทำไม
เดี๋ยวมารอเดี๋ยวฉันรอหาอะไรมาหาอะไรเยอะมาให้แล้วกันนะ
เออ
เรียบร้อยไม่มีเนื้อเลยมีแต่ผักผลไม้เนี่ยโหเต็มไปหมดเลยเคียวยา
ฮะ
ฉันไม่เจอเนื้อเลยฉันเจอแต่เนี่ยแครอทแอปเปิลแล้วก็ potato เนี่ยไม่รู้มันกินไหมอะ
ลองดูมาอาจจะกินก็ได้นะ
นี่DogDay กินนี่ไหมแครอท โหเหมือนจะไม่ชอบนะอ่ะแอปเปิลล่ะแอปเปิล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 ล่ะชอบไหม
ไม่ชอบผักเหรอ แอปเปิลเราต้องปอกก่อนหรือเปล่า
ไม่ชอบแฮะ potato อ่ะชอบไหมมันฝรั่งถ้าว่าแล้วหมามันไม่กินด้วยอะดิปกติแล้วเนาะมันก็เป็นเรื่องปกติเนาะ
โอ้เดินหนีเดินหนี เออ
ไอ้เห่าเห่าทำไมหรออยากเล่นเหรออยากเล่นนะอยากเล่นกระโดด
นะ เออเดี๋ยวฉันเหมือนฉันเจออะไรแบบ
อุ้ยกระโดดด้วยแค่ไม่อยากเล่นเร็วๆเร็วๆเล่นกับมันหน่อย
เออ นี่มันไอ้ไม้ที่นายเห็นไหมที่มันต้องโยนแล้วให้หมาไปฆ่ามานี่มีอยู่ข้างบน
ฉันจะโยนใช่ไหม มาหน้าบ้านมาหน้าบ้านมาหน้าบ้านโอ้ยแต่ฉันก็ง่วงนิดหน่อยอ่ะวันนี้ฉันทำงานหนักด้วยดิ
นายต้องโยนอ่ะ มาเร็วมาเร็ว เราเดินทางมาก็หลายชั่วโมงแล้วอ่ะ
โยนเหรอ งั้นต้องดีเดี๋ยวฉันจะเอาไม้ไปซ่อนนะนี่ให้ดมก่อน
ดมกินดมกินจำไว้
ดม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 ไว้โอเคฉันจะเอาไปซ่อนนะแล้วก็ตามมาตามหาให้เจอ
แย่ ใช่
ซ่อนไว้ไหนดีนะ
อย่าโกงนะอย่าโกงนะจับไปอยู่จับไปอยู่
หลังต้นไม้นี้แล้วกันซ่อนเลยโอเคโอเคต้องดี ไปหาได้
ไปหาได้เลย
ไปเลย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 หา
ดมกินดมกินดมกิน
ดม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 เฮ้ยไปดมไปดมไปดม
เฮ้ย ดมดมดมแอบตามแอบตาม
โอ้ยนี่เราต้องเล่นหมากับหมาขนาดนี้เลยเหรอ
มันก็ต้องอย่างนี้แหละมันก็คงเป็นเจ้าของเก่าคงเล่นอย่างนี้แหละ
เฮ้ยมันเจอมันเจอมันเจอ
เฮ้ยไม่เจอแล้ว
ไม่รู้แน่ไว้หลังต้นไม้
เดี๋ยวเราไปคาบกลับมา
มันจะขับกลับมาไหม
อ๋อแล้ว
เฮ้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้วไหนต้องเดวิ่
เฮ้ย
โคตรเก่ง
โอ้เก่งมากสุดยอด
งั้น ตอนนี้เปลี่ยนใหม่หน่อยฉันไว้บนต้นไม้เลยมาหาไม่เจอมันไม่มีทางมันไม่มีทางหาโดยหาเจอแน่นอน
อ้าว นี่อะไรแกล้งหมาเลย
จำไว้จำไว้
จับอยู่จับอยู่จับอยู่
เอาเป็นต้นที่ใหญ่สุดเลยละกันต้นเนี้ยแล้วก็วางต้นนี้เลยกันต้นคริสต์มาสหน่อยๆอะบนนี้มันน่าจะมองไม่เห็นแน่นอนโอเคตรงนี้แล้วกันเรียบร้อยฉันบอกเลยรอบนี้ไม่มีทางหาเจอปล่อยเลยครับปล่อยเลย
แกล้งหมาเอลชั่ว ไปเลยไปเลยเอาหา
ไปหาได้เฮ้ยหมาเนี่ยเนาะหมาก็หมามันจะไปหาบนต้นไม้ยังไงหมามันปีนต้นไม้เป็นโอ้แต่ว่าก็ว่าเถอะพอแบบไม่มีคนแล้วหมู่บ้านใหญ่ขนาดนี้มันดูเงียบเหงาเหมือนกันนะ
ใช่ โอ้มันเหงามากเลยแต่ก็แปลก
ไอ้ดอกเดว่าไงไหน
ว่าไง
เฮ้ย
เอ้า
เฮ้ยเฮ้ยฉันไว้ตรงบนต้นไม้โคตรสูงเลยมันขึ้นไปได้ไงอะ
มันเอาจากกิ่งอื่นหรือเปล่ามันไม่ใช่อันเดิมหรือเปล่า
อุ้ยไม่ใช่นะเนี่ยเดิมเลยเนี่ยฉันแกะไว้เนี่ยฉันเอาเล็บขูดๆไว้เนี่ยโอ้โคตรเก่งเลยว่ะอุ้ยเธอแต่
เอ้า โอ้ปีนต้นไม้ที่ด้วย
ฉันว่านะฉันไม่ไหวแล้วว่ะเพื่อนฉันอยากนอนแล้วว่ะ
โอ้แต่มันยังอยากเล่นอยู่เลยนะแต่งั้นก็เล่นไปแล้วเนาะก็เดี๋ยวเข้าไปพักก่อนแล้วกันน้องเดตามมาแล้ว
ไปกลับเถอะ
มานอนก่อน
เฮ้ยอย่าเห่าฉันไม่อยากเล่นเลยฉันอยากนอนเข้าบ้านมา
เรา โอ้มันดื้อแล้วมันไม่ยอมเข้ามาเร็ว
มาดิเราเดเลยมาเร็วมาเร็ว
เร็ว
เร็วมาเร็วมานะเร็วเข้ามาเข้ามา
เอาเข้ามา
เออเข้ามาเข้ามาเข้ามาตอนเดฉันไม่ไหวแล้วฉันง่วงอะดิ ไม่ต้องเห่าเลยฉันไม่อยากเล่นแล้ว
เออ พักก่อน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 
เจอกันเจอกันเจอกัน
โอเคเจอกันด็อกเดย์
นอนดีกว่าโอ้ยเดี๋ยว ผมมาเบาหน่อย
โอเค
มันเสียงดังอะไรตั้งหนาเนี่ยโอ้ยจะไม่ชอบหมาก็ตรงนี้แหละ
อย่าเห่า
เอ้ยอ่านก่อนเผื่อมีวิธีแก้ไขหมาเห่ากฎข้อที่3อย่าลืมให้อาหารมันด้วยอาหารอยู่ในห้องครัวสามารถให้มันกินเท่าไหร่ก็ได้แต่ถ้ามันไม่ยอมกินมันอาจจะไม่สบายหรืออิ่มแล้วไม่ก็ลองนึกดีๆว่าพวกคุณทำมาให้ พวกคุณได้ดุมาหรือเปล่ายังไม่ได้ดุมันเลย ดอกแดง
ไอ้นี่เรียกบ่นไม่ดุ
งุนยิดมันว่ะอ๋อนี่อันนี้อ่ะเอาเนื้อไหมอ่ะเอาเนื้อไป
อ๋ออัน
อุ้ยแล้วจะมาขู่ฉันทำไมเล่า
นี้ทำไม กูไหมเนี่ยเนื้อไง
อาหารไงเฮ้ยนี่เอาอาหาร
เอากินไป
มันไม่เอาด้วยเชีย ไม่เอามันไม่กิน
โอ้โหแล้วทำไง
เป็นอะไรของแกเนี่ยโอ้ยช่างหัวแล้วฉันจะนอนแล้วเฮ้ยจะกินก็หยิบเองแล้วในเตาอ่ะนอนแล้ว
เอาไงดี เอางั้นฉันว่าถ้ายังไม่พาไปเดินเล่นมันเห่าต่อได้งั้นจะพาไปเดินเล่นก่อนละนะ
เออแล้วแต่นายเออฉันไม่ไหวแล้วฉันง่วงมากเลยอ่ะ โอ้ต้องตื่นเช้ามาทำนู่นทำนี่อีกเออ หลับก่อนแล้ว
เอาล่ะด็อกเดย์ไปเดินเล่นกัน นายจะได้หยุดเห่าสักทีโอ้ยไม่ได้นอนเพราะนายเลยเนี่ยเหมือนหมาที่บ้านฉันเลยไปแล้ว โอ้ยง่วงง่วง ว่าแต่ทำไมนายรู้สึกแปลกๆขู่ไม่หยุดเลยเนี่ย อะไรโกรธเหรอเฮ้ยง่วงง่วงนอนก็ไม่ได้นอนเดี๋ยว นายอยู่เดินนะแม่ด็อกเลยรีบๆไปเดินเราจะได้แบบทำไมนายตาฝาดเดี๋ยวนะ เฮ้ยเดี๋ยวแกเป็นตัวอะไรเนี่ยอย่านะ
เอ้ยเคียวยาเอ้ยมาเอ้ยฉันว่าฉันนอนเต็มอิ่มแล้วมาเพื่อนถึงยังไม่เช้าเอ้ากำลังจะบอกเลยว่าถึงยังไม่เช้าฉันว่าไปหาอะไรกินกันไหมมาม่าอะไรเงี้ยเคียวยา หรือว่ามันเอาDogDayไปเดินเล่นเนี่ย ยังไม่กลับอีกหรอนึกว่ากลับซะแล้วอ่านหนังสือรอมันแล้วกันกฎข้อ4เขียนว่ากฎหลังจากนี้จะต้องทำถ้าหากเผลอไปดุมันถ้ามันมีอาการแปลกๆอย่าได้ออกมานอกบ้านให้หลบอยู่ในบ้านจนกว่าจะเช้าถ้าหากออกมาแล้วให้รีบออกจากหมู่บ้านโดยทันทีทำไมอ่ะ แล้วเราดุมันปะวะเราก็แอบตะคอกใส่มันนิดน้อยแต่มันก็ไม่ได้ดุอะไรขนาดนั้นน่ะแล้วเขียวยามันไปไหนเนี่ยเขาบอกห้ามออกจากบ้านด้วยกฎมันเขียนไว้อ่ะเขียวยา ไปไหนของมันวะหายไปเลยอ่ะไม่รู้จะหายไปไหนของเขาเนี่ย แล้วเขาบอกเฮ้ย ตัวอะไรอ่ะ เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ส้มๆใหญ่ๆ เดี๋ยว ตะกี้มันตัวอะไรของมันวะเฮ้ยหน้าตา ปากมันเมื่อกี้มันยาวๆยาวๆเหมือนหมาเลยอ่ะแล้วก็ตัวสีส้มหรือว่าคงไม่ใช่DogDayหรอมั้ง บ้าจะเป็นDogDayได้ไง ใช่ไหมล่ะ กดข้อต่อไปก่อนกฎข้อที่5ถ้าไม่ได้ออกจากบ้านหรือออกจากหมู่บ้านไปแล้วก็ขอให้โชคดีแต่ว่าถ้ายังอยู่แล้วถูกมันจับตัวไปขอให้เตรียมใจที่ถูกมันกินได้เลยแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นต้องออกไปจริงๆในบ้านจะมีของจำเป็นอยู่ให้พกมันออกไปด้วยแย่แล้วไม่ออกไปข้างนอกกับDogDayนี่หว่ามันบอกว่ามันจะพาDogDayไปเดินเล่นแล้วกฎมันเขียนว่าห้ามออกจากบ้านแย่แล้วเอาดีวะเนี่ยคิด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 เฮ้ยมันมีอาวุธเลยหรอเหมือน ในสมุดเขียนอะเฮ้ยนี่ไงโอ้มีลูกซองอยู่ ลูกซองมันจะยิงหมายตรงเมื่อกี้มันเข้าว่าตัวไม่อย่างใหญ่อะโอ้โหไปไหนแล้วก็ไม่รู้ด้วย เอาล่ะได้เวลาออกตามหาเคียวยาแล้วโห ขอให้นายยังไม่ตายนะเพื่อนเมื่อกี้เหมือนเห็นDogDayมันจะมี 4-5 แขนด้วยป่าวะคงไม่ใช่แขนเคียวยาใช่ไหมเฮ้ย อยู่ไหนวะอ่ะ ลองเดินไปทางนี้ก่อนแล้วกัน ขอให้เจอนะDogDay DogDayแกอยู่ไหนเนี่ยDogDay DogDay DogDayเฮ้ยโอ้ยตกใจเสียงหมูแม่งเอ้ย reflex เราก็ไวอยู่ด้วยชิบหายเผลอปืนลั่นเฮ้ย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 แย่แล้วแย่แล้วอย่าเข้ามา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 โอ้ยยิงไม่ตายด้วยยิงไม่เข้าเลยเฮ้ยโอ้ลูกซองมันต้องยิงระยะใกล้นี่หว่าชิบหายแล้วฉันลืมไปอย่าเข้ามาด้วยมึงจะยิงทุกอย่างที่ขวางหน้าไม่ได้นะเออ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 โอ้กระสุนก็หมดไวชิบเป่งเลยเฮ้ยแต่มันตัวใหญ่แต่ต้องอยู่ในที่แคบไว้ เฮ้ยอย่าเข้ามาด้วยเสียงกันหน่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย หาที่แอบสวยเยอะตรงนี้น่าจะเป็นที่แอบได้ดีอยู่ โอเค แอบชั้นสองก่อนแล้วกัน หวังว่ามันจะคงเข้ามาไม่ได้เร็วนี้ด้วยหายแล้วชิบหายแล้ว อุ้ยตัวบ้าแล้ววันนี้ฟันอย่างแหลมเลยแต่หน้ามัน เหมือนต้องเดย์จริงๆเอากฎข้อต่อไปก่อนเผื่อมีอะไรที่สามารถช่วยได้กฎข้อที่6ถ้าจะต้องปะทะกับ DogDay ให้เล็งไปที่ส่วนขาของมันมันจะทำให้เดินช้าลงแต่ไม่ได้ทำ damage อะไรมากถ้าหากมันเข้าใกล้ตัวคุณให้เล็งที่ตัวของมันมันจะหยุดนิ่งถ้าหากจะปิดชีพมันให้เล็งที่หัวของมันแต่คุณจะต้องใจกล้าหน่อยโอ้ไม่ไหวอะแค่มองหน้ามันมันก็ไม่มีแรงแล้วอะแต่เราต้องเล็งขาเพื่อให้มันเดินช้าลงแต่พอมันอยู่ใกล้เรามากขณะที่เราสามารถเจาะตัวมันได้ก็จะยิงตัวแล้วก็ยิงหัวแล้วกันนะโอเค step ตามนี้เอาละ เอาหน่อยเว้ยแซมมี่เชื่อมั่นในตัวเองหน่อย โอเค อยู่ไหนวะมันอยู่ไหนยิงขาเดินช้าลงยิงขาเดินช้าลงแล้วก็ยิงลำตัวแล้วก็ยิงหัวไปก้าวไว้หนีดีก่อน อย่าเข้ามาเฮ้ยเฮ้ยกระสุนเหลือ14นัดชิบหายแล้วเกียวยา เฮ้ยเฮ้ยชึบชึบโอเคเฮ้ยไปไหนไปไหนไปของมันเฮ้ยใครอะ
แซมมี่ฉันยิงลอยแล้วแซมมี่
ใครอะ เฮ้ยเคียดีใจว่าเจอนายแล้วนายไปไหนมาเนี่ย
ฉันหนีมันมาตอนมันไปไล่ฉันเกือบโดนมันจับ
เฮ้ยมาตั้งหลักก่อนมาตั้งหลักก่อนฝั่งนี้
แซมมี่ในบ้านทุกบ้านมีพวกอาวุธหมดเลยแล้วมันเหมือนมีแบบร่องรอยการอยู่แต่แบบเหมือนในบางบ้านจะมีเลือดด้วย
ฉันว่าใช่แล้วฉันว่าเดาผิดเลยตั้งแต่ฉันเจอหน้ามันเนี่ยฉันคิดไว้ในใจแล้วว่ามันต้องกินคนในบ้านหมดแน่เลย เฮ้ยเฮ้ย
อย่าเข้ามา
แค่มันมีกฎบอกว่าเราต้องยิงขามันเพื่อให้เดินช้าลงแล้วถ้ายิงขามันเองแล้วก็ค่อยยิงลำตัวมัน
อะไร โอเค โอเค โอเคโอเค
ยิงขาโอเคแล้วก็
ยิงขายิงตัวตัว
ยิงตัว ยิงตัวแล้วก็ยิงหัว
ตัวโอ้ย
มันเอามือกันหัว
DogDay DogDay นายกลับมาเป็นปกติเหรอจะไม่อยากทำลายนายอ่ะ
โอ้ยไม่ได้เพื่อนเราต้องฆ่ามันไม่ใช่หมาธรรมดาแล้ว
มันเหมือนหมาที่บ้านฉันเลยนะ
เคียร์ฉันว่าฉันไม่แผนว่ะฉันว่า
อะไร
ถ้ายิงขามันเฉยอะมันก็กลับมารักษาเดิมได้มันเป็นหมาไก่พันบ้านเลยไม่รู้อะมารักษาแผลไวเลยฉันว่าสมมติถ้าเราล่อมาตรงน้ำเนี่ยฉันว่ามันเดินช้าเดินนะเว้ย
เอ้า โอ้โอ้ได้
เออลองดูมา
โอเคโอเค
ล่อมา
มาดิ
มาดิ จังหวะที่มันลงน้ำเนี่ยแล้วมันเดินช้าลงเนี่ยแล้วก็กระหน่ำยิงที่หัวไปเลยเพื่อน
ได้
เออ จะไปชี้มาแล้วจังหวะนี้แหละไปนึงฉันใส่สูตรอยู่ไปนึง
โอ้มันไม่ อีกแม็กหนึ่งอีกแม็กหนึ่ง ฉันยิงให้
เอ อ ตายซะเฮ้ย เฮ้ย
แต่เราฆ่าหมาแล้วด้วย
ศพมันสลายไปแล้วแต่ว่าฆ่าหมาก็จริงแต่ว่าคนในบ้านนี้มันตายหมดเลยเพื่อนแล้วก็ฉันบอกเลยนะไอ้ลุงที่มันทิ้งเราที่มันจ้างวานเราอ่ะฉันว่ามันอ่านสมุดเล่มนี้เว้ย
แล้วมันก็เลยไปเลย
ใช่เพราะว่ามันคิดว่าสักวันหนึ่งมันต้องทำอะไรพลาดๆแน่เลยอ่ะ
หรือไม่ก็มันอาจจะเป็นคนที่มันสมัครเว็บเดียวกับเราแล้วมันรู้ว่าในเมืองเกิดอะไรขึ้นแล้วมันก็ไปก่อนเหรอ
เออเป็นไปได้เพราะมันรู้ดีกว่าเราเว้ย กฎข้อที่7กฎข้อที่7ข้อท้ายแล้วมันเขียนว่าเรือรอบแรกจะมาในตอนเที่ยงคืนถ้าหากพวกคุณต้องการจะกลับขอให้พวกคุณเดินทางปลอดภัยชิบหายแล้วมันเลยเที่ยงคืนแล้วดิใช่ไหม
โอ้ จะเช้าแล้วอ่ะโอ้นี่เราต้องรอ
เนี่ยเช้าแล้ว
โอ้โห
เฮ้ยแต่ว่าเรากลับเรือเล็กโอ้โหมันกว่ากับเรือเล็กมันก็นานอ่ะโอ้ย
เอาไงเราจะเอาไง
ไปรอที่พักออกไปแล้วก็ค่อยกลับตอนเช้า
โอเค
แต่เลยไม่รู้จะมีหรือเปล่านะโถ่เอ้ยฉันว่าหมู่บ้านเนี้ยมันต้องมีอะไรมากกว่าที่เราเห็นตอนแรกเว้ยขนาดหมากลายพันธุ์ยังมีเลยอ่ะเราคิดว่าไง
จริงมันอาจจะมีผีด้วยก็ได้นะเว้ย
เป็นไปได้